อ้าว มาพี่น้อง มาเบิ่งปลาฉลาม <laughs> นี่ปลาฉลาม เบิ่งเนื้อมัน เขาว่าเอามา ซอยจิ้มแจ่วมันแซ่บเขาว่า จัดเบิ่งก็น่าว่า เดี๋ยวทำการซอยเบิ่ง ตัวนี้อิหยังมัน เบิ่งซอยพี่น้องเบิ่ง จืด จืด นี่ แบบนี้เลย ซอยเป็นชิ้น เขาว่าลวก จิ้มแจ่ว แซ่บแห้งเขาว่า จัดเบิ่ง อืมโอ้โอ้เนี่ย เนื้อมันบาด เนื้อมันบาด เนื้อมันครับ โอ้ยหนังมันคือเหนียวแท้ โอ้ เหนียวบ่ คือว่ามีดบ่เข้าอืมพี่น้อง โอ้หนังมันแข็งโปกเลย เนาะ ส่งดีอยู่แต่ว่าหนังก็เหนียวแห้งเลย เอาติดตามครับเดี๋ยวซอยสักครู่ แฮะซอยแล้วพี่น้อง เนี่ย แบบนี้เลย สีลวกได้บาดนี่พี่น้อง น้ำร้อนได้ทีเดียว นี่ จั่ว ลงแบบนี้เลย อืม อืม ลงแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ คนๆเบิ่ง คนคนคนให้มัน สุก สักครู่พี่น้องลวกเด้อผมเป็นตุ่มลวกจักหน่อย อ่าติดตามพี่น้อง พาพี่น้องบานสุกแล้ว นี่เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆตากล้องเบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้อง สุกแล้ว เนื้อกับตับมันครับ นี่ สีเลย กิน ปลาฉลาม ฉลามของแท้ เนื้อกับตับมันพี่น้องนี่ จั่งซี้เลย มีน้ำมันบ่ สุกโพดไปจัก เอาไปแซ่บๆกันเบิ่งบัด สวัสดีครับพี่น้อง เอาพ้อกันทางของสาธิตกับพี่น้องมื้อนี้มาเมนู แปลกๆพี่น้อง อืม ลวกจิ้มปลาฉลามพี่น้อง ฉลามของแท้เอาได้กับ กุ้งของเปรมมา ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาทคือเก่าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อโอ้มาติดกัน มามาพี่น้องลองเบิ่ง เขาคือว่ามันแซ่บแท้ลวกปลาฉลาม ชิ้นใหญ่ๆสิเลยใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง อากาศหนองบ้านพี่น้องในสวน ลวกข้าวเดียว เปื่อยอ่ะ แจ่วผักกระโดดมึง กุ้งก็มี เข้าท่าอยู่พี่น้อง ตอนนี้เลย จิ้มอันเดียวกับน้ำจิ้มกุ้งเลยพี่น้อง อืม อืม มาพอดีพร้อมกับ เขาขึ้นตามคือเก่าพี่น้อง อืม แบบ เน้นๆเด้อ แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง แซ่บแบบ แบบทะเลนะ เหมาะแห้งกับแกล้ม เหมาะกันแห้ง ลวกปลาฉลาม แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง มีตับมันพร้อมไหม อ๋ออีเหมียวเหมียวเหมียวถอยถอย อืม ถอย โอ้ ได้ก็บ่ไปบ่ะ หอมปลาฉลามคือ หืม กินอยู่บ่ปลาฉลาม ให้แมวบ้างเบิ่งเอ้า กุ้งนะ อืม โอ้ เอ้ยแซ่บๆคือเก่าพี่น้องเจ้าเขามันคำ <laughs> สีฟ้าๆในจังหน่อยฮะฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับ ลวกปลา ลวกปลาฉลามจิ่มแจ่วซีฟู้ดพี่น้องไอ้กับกุ้งพอ ลวกกุ้งนำเอาแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะเสียงอาจสิดังในจังหน่อยขอโทษขออภัยพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่าสวัสดีครับ